สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ในวันนี้ทางสำนักเรียนวัดเทพลีลาก็ได้รับเชิญให้มารับโล่เกียรติคุณเนื่องในโอกาสที่ทางสำนักเรียนนั้นได้ส่งนักเรียนเข้าสอบ พระปริยัติธรรมแผนกนักธรรมและธรรมศึกษาได้เป็นจำนวนมากเป็นอันดับที่เก้าของประเทศนะครับบรรยากาศของงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ วันนี้มีการมอบโล่เกียรติคุณสำหรับสำนักเรียนที่มีนักเรียนสอบได้มาก เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับวันนี้เราก็บังเอิญมาเจอกับสามเณรที่มาในงานนี้ด้วยนะครับเราจะมาสัมภาษณ์เขาว่าเขาเป็นยังไงมายังไงนะครับสามเณรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
ผมชื่อสามเณรปวีรพงษ์ไขไพวันครับ มาจากวัดยานนาวาครับผม
อ๋อที่วัดได้อะไรครับปีนี้
ที่วัดได้มีการ รับทุนครับ รับทุนของเกียรติบัตรนะ
มากันหลายรูปไหมครับปีนี้
มาประมาณสองรูปครับมารับสอง
เคยมาที่วัดพระศรีไหมครับ
เคยมาครับครั้งตอนปีหกศูนย์ครับมารับเกียรติบัตรประโยคสองครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้สามเณรเรียนอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เรียน ทางบาลีก็ประโยคสาม ทางสามัญก็มห้าครับผม
ที่วัดนี่มีการเรียนการสอนถึงชั้นไหนครับ
ก็ทางสามัญก็ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกครับ
อ๋อมีสามัญด้วย
ถ้า ใช่ครับผมมีสามัญด้วย
อ๋อแล้วทางบาลี
บาลีก็มีประโยคหนึ่งสองประโยคสามประโยคสี่ครับผม
ในวันนี้มารับนี่คือเป็นเรื่องของ
อ่า
อะไรครับธรรมศึกษาหรือว่านักธรรม
ธรรมะไอธรรมศึกษาครับผม
ธรรมศึกษา
ครับผม
สุดท้ายอยากจะให้สามเณรฝากข้อคิดสำหรับผู้ที่กำลังจะศึกษาเกี่ยวกับนักธรรมธรรมศึกษาอะไรพวกนี้ครับลองฝากข้อคิดกับญาติโยมดูครับ
โอเค การข้อดีของการเรียนนักธรรมคือจะได้รู้ระเบียบวินัยของพระภิกษุสงฆ์ การที่เรียนแล้วรู้ของระเบียบวินัยของพระภิกษุสงฆ์นั้นจะได้สามารถดูว่าท่านประพฤติดีงามหรือไม่ แล้วก็ได้เรียนคำสั่งสอนของ
อืม
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสามเณรเป็นอย่างมากนะครับที่มาแชร์ความรู้สึกและประสบการณ์การศึกษาเล่าเรียนนะครับ
ครับผม
ครั้งต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ใครนั้น อยากให้ท่านทั้งหลายติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม